สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านเลยนะครับ กับวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสอง วันนี้ Fear and Greed Index เหมือนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานอยู่ที่ เก้า วันนี้ก็อยู่ที่ เก้า วันนี้เรามาดู สองสาม ข่าวสบายๆกันนิดนึงนะเพื่อนๆ ข่าวแรกจะมาอัปเดตในเรื่องของ Vasil Hard Fork ของ Cardano นะครับ มีรายงานจาก Input Output Global ว่า Vasil Upgrade เนี่ยซึ่งเดิมทีเตรียมที่จะเปิดตัว Mainnet Hard Fork ในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ ต้องถูกเลื่อนออกไปนะครับ เป็นปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีวันที่ที่แน่นอนนะเพื่อนๆ เท่าที่อ่านดูนะครับ เขาบอกว่าเจอบั๊กอยู่ เจ็ด ตัว แต่เป็นบั๊กเล็กๆ แก้ไขง่ายไม่ยุ่งยาก และหลังจากนั้นเขาก็เลยประชุมกันและสรุปว่ายังไม่ส่ง Hard Fork Update ไป Testnet นะครับ ขอเวลาทดสอบระบบ แล้วก็ตรวจสอบเพิ่มเติมเพื่อความแน่ใจก่อน ทางทีมงานของ Developer นะครับ ก็ออกมาให้ความเห็นว่าเขาเข้าใจความรู้สึกของ Cardano Community ดีนะ รู้ว่าหลายคนตอนนี้อาจจะผิดหวัง แต่อยากให้ทุกคนคำนึงถึงความปลอดภัยของระบบเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ก็มองได้สองแบบเพื่อนๆนะครับช้าจริงๆเลยนะครับ บางคนก็มองว่าเขาละเอียดเขาซื่อสัตย์ต่อการทำงานอัปเดตสถานการณ์ตลอดนะครับ ให้ความสำคัญต่อรายละเอียด ก็เพื่อนๆคิดยังไง คอมเมนต์เข้ามานะครับ หนึ่งเดือน วันเวลาผ่านเร็วเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ราคาก็ไม่ได้กระทบอะไร ผมมองว่ามันอาจจะเป็นช่วงดีสำหรับสาย ดี ซี เอ นะครับ เพิ่มเวลาให้ท่านช้อนเพิ่ม ส่วนตัวคิดว่าเดือนหน้าอาจจะเสร็จก็ได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าพี่พี่ขอไปพี่ชาวฮอสกินสันนะครับ จะไปพูดพี่ Elon Musk เฉย พี่ชาวฮอสกินสันแกบอกว่าเดือนหน้าแกจะไปเที่ยวมองโกเลียนะเพื่อนๆ นี่นะครับ แกบอกว่า I'm going to Mongolia next month นะครับ ก็น่าจะไปฉลองเพื่อนๆ หลังจากที่ ทุกอย่างมันเสร็จสิ้นนะครับ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับ เอาล่ะข่าวต่อไปมาพูดถึงโอป้า Do Kwon นิดนึงข่าวร้อนแรงออกมาจากเกาหลีใต้เลยเพื่อนๆ ข่าวนี้เขาบอกว่า Terraform officials banned from leaving South Korea as Do Kwon may apply for Singaporean citizenship ก็เจ้าหน้าที่ Terraform Labs ในเกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้ถูกระงับการเดินทางออกนอกประเทศ ในขณะเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าคุณ Do Kwon เนี่ยอาจจะกำลังขอสัญชาติสิงคโปร์อยู่ตอนนี้ มีรายงานจากสำนักงานอัยการเกาหลีใต้นะครับ ว่าห้ามเจ้าหน้าที่ Terraform Labs ทั้งที่ปฏิบัติงานอยู่และอดีตเจ้าหน้าที่ รวมถึง Developer ทุกคนที่อยู่ในเกาหลีใต้เนี่ยห้ามออกนอกประเทศ คำสั่งนี้มีผลทันที รายงานระบุว่าเจ้าหน้าที่เกาหลีใต้มีความกังวลว่าอาจจะมีบุคคลบางกลุ่มพยายามหลบหนีออกนอกประเทศ หรือบางกลุ่มที่อาจจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว ในขณะที่สถานีโทรทัศน์ของเกาหลีใต้นะครับรายงานว่าทางสำนักงานอัยการและหน่วยสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางการเงินเนี่ยกำลังเร่งสอบสวน Terraform Labs เกี่ยวกับข้อสงสัยเรื่องความผิดปกติทางการเงินหลังวิกฤต ยู เอส ที และ Luna Classic เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าผู้ก่อตั้ง Terraform Labs คุณ Do Kwon เนี่ยอาจจะกำลังพยายามขอสัญชาติในสิงคโปร์ซึ่งกฎหมายสิงคโปร์นะครับกำหนดว่านักลงทุนต่างชาติสามารถยื่นขอสัญชาติได้หากมีคุณสมบัติตามเกณฑ์ที่เขาตั้งไว้นะครับซึ่งรวมถึงการใช้การใช้ชีวิตในสิงคโปร์เป็นเวลาสองปีขึ้นไป และดูเหมือนกับผู้ก่อตั้ง Terraform Labs คุณ Do Kwon เนี่ยหลายคนมองว่าตอนนี้คุณสมบัติครบถ้วนแล้วแล้วก็อาจจะขอสัญชาตินะครับ แล้วก็ยังมีสายข่าวรายงานถึงเบาะแสจากอดีต Developer ของ Terraform Labs ในเกาหลีใต้นะครับเขาบอกว่า Do Kwon เนี่ยกำลังดำเนินการขอสัญชาติในสิงคโปร์อยู่ ก็สรุปง่ายๆเพื่อนๆตรงนี้นะครับ เขากักตัวทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Terraform Labs ในเกาหลีใต้ ซึ่งถ้าเกิดการสืบสวนสอบสวนมันออกมาว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของ Terraform Labs หรือใครก็ตามเนี่ยมีการ ผู้ภาษาชาวบ้านว่าเล่นสกปรกทำให้ ยู เอส ที มันหลุดเพกนะเพื่อนๆจะได้จับอย่างง่ายดายนะครับก็ถ้าเกิดหนีออกนอกประเทศไปเนี่ยงานงอกแน่นอนในขณะเดียวกันนะครับนายใหญ่ Do Kwon ตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในเกาหลีใต้นะเพื่อนๆลูกน้องก็ต้องเซ็งนิดนึงนะฮะเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยในเกาหลีใต้ผมเข้าไปดูรายละเอียดข่าวนะครับเขาบอกว่า Developer แล้วอดีตพนักงานเนี่ยถูกเรียกตัวมา เรียกว่ารายวันเลยนะครับเข้าไปให้ข้อมูลกับหน่วยงาน ที่ทำการสืบสวนสอบสวนคดีพิเศษของเกาหลีใต้เนี่ยทุกวันเขาก็หลายคนมองว่าเนี่ยทำไมถึงจะต้องมาบังคับห้ามออกนอกประเทศ ตอนนี้เขาก็ร่วมมือกับหน่วยงานราชการหน่วยงานรัฐในเรื่องของ Terra Luna แต่ ในขณะเดียวกันนายใหญ่ของเขาเนี่ย <laughs> ยังไม่ต้องกลับเข้ามาในประเทศเลยนะครับก็ ตรงนี้ผมดูแล้วเพื่อนๆน่าจะลากยาวนะครับดูเหมือนกับพี่ Do Kwon ของเราเนี่ยอาจจะยังไม่มีแผนที่จะ มาเกาหลีใต้ในเร็ววันนี้นะครับคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานั่นเพื่อนเนี่ยผมดูถ้าเกิดลูกหลานตำรวจหรือแม้กระทั่งตำรวจสืบสวนสอบสวนคดีเกิดเคยลงทุนใน Luna เนี่ยอันตรายนะเพื่อนนึกภาพว่าเราไปเป็นผู้ต้องหาต้องไปสืบสวนสอบสวนตรงนั้นเนี่ยอาจจะโดน หิ้วไป safe house หรือเปล่านั้นเพื่อน ข่าวต่อไปมาพูดถึง WeChat Application ในประเทศจีนนะครับซึ่งมีผู้ใช้งานกว่าพันล้านคนเพื่อนๆตอนนี้เขาประกาศแบนบัญชีผู้ใช้งานที่เกี่ยวข้องกับการโปรโมทในเรื่องของการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที ซื้อขาย Cryptocurrency นะครับหลายคนมองว่าข่าวนี้เนี่ย คือคุณรีบแบนไปเลยนะประเทศจีนกรุณารีบแบนไปเลยคุณหลอกดาวมาโดยตลอดตั้งแต่ข่าว FUD ว่าห้ามขุด ห้ามซื้อห้ามขายมา Evergrande นะครับแล้วเนี่ยจะมาในเรื่องของ WeChat อีกแล้ว ก็ข่าวจีนไม่ควรกระทบ ราคาของเหรียญ Cryptocurrency อีกแล้วนะครับหลายคนใน Twitter มองอย่างนั้นเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา มาปิดท้ายทวีตของพี่ Elon Musk นะเพื่อนๆปิดท้ายด้วยทวีตของพี่ Elon Musk นะซึ่งเป็นทวีตที่โดนใจผมมากๆทวีตหนึ่งนะครับทวีตที่ชื่อว่า เอ ไอ gets better every day นะครับหรือว่าปัญญาประดิษฐ์เนี่ยนับวันมันจะยิ่งยิ่งพัฒนาขึ้นไปนะครับนับวันมันจะยิ่งดีขึ้น แล้วก็มีภาพที่เหมือนกับเชิงประชดประชันนะเพื่อนๆเขียนว่ามนุษย์เท่านั้นที่จะเล่นเบสบอลได้มนุษย์เท่านั้นที่จะทำความสะอาดได้มนุษย์เท่านั้นที่จะเล่นปิงปองได้ขับรถได้เล่นหมากรุกได้แปลภาษาได้ คือ เอ ไอ นะเพื่อนๆเป็นสิ่งที่ส่วนตัวผมนะครับผมกลัวมากกว่า มากกว่าเฟดมากกว่าตลาดคริปโต crash มากกว่าอุทกภัยด้วยซ้ำเพราะเพื่อนๆนึกภาพนะครับว่าโรงงานในอนาคตเนี่ยนะนับวันจะยิ่งใช้ เอ ไอ เนี่ยมากขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามันรันบน เอ ไอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะนะฮะ หรือการใช้ เอ ไอ ในการตัดสินคดีที่เป็นคดีแบบเบสิกพื้นฐานรวมไปถึงร้านอาหารร้านกาแฟ ร้านสะดวกซื้อที่ใช้ เอ ไอ แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเพื่อนๆซึ่ง ตอนนี้มันก็เริ่มเห็นแล้วนะครับบางประเทศเนี่ยเริ่มใช้ เอ ไอ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแม้กระทั่งวงการแพทย์นะครับ เอ ไอ ที่ใช้ในการวินิจฉัยผลเอ็กซเรย์ซึ่งเขาบอกว่าต่อนาทีเนี่ยเขาสามารถวินิจฉัยได้เป็นแบบเป็นสิบ สิบภาพอ่ะในขณะเดียวกันคุณหมอรังสีวิทยาเนี่ยอาจจะต้องแบบดูแล้วดูอีกอาจจะต้องใช้ second opinion เนี่ยแต่ เอ ไอ เนี่ยเขาสามารถที่แบบ คือเห็นแล้ววินิจฉัยได้เลยว่าโอเคตรงนี้อาจจะเป็นไส้ติ่งอะไรประมาณนี้เพื่อนๆคือผมนึกภาพถึง เวฟแรกของ เอ ไอ ที่เข้ามานะฮะอาจจะมีคนตกงานแบบ แบบมหาศาลแบบน้ำซึมบ่อทรายเพื่อนๆหลายๆประเทศทั่วโลกนะครับคนไม่กลับไปทำงานคนคนที่เคย work from home แล้วไม่กล้ากลับไปทำงานเพราะอาจจะกลัวในเรื่องของโควิดหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยแน่นอนนะครับโรงงานพวกฝ่ายผลิตอะไรอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เริ่มที่จะพัฒนาในเรื่องของ เอ ไอ ให้มันยิ่งสมบูรณ์แบบมากที่สุดจะได้ไม่ต้องง้อคนบางประเทศอาจจะมีในเรื่องของกฎหมายที่เขียนมาว่าโรงงานนี้จะต้องมี พนักงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่ใช่ว่ามี เอ ไอ ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บางประเทศเขียนกฎหมายว่าจะต้องมีพนักงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่เพื่อนๆนึกภาพว่าประเทศที่คือเวฟแรกๆที่ เอ ไอ มันออกมาเนี่ยนะหุ่นยนต์ที่สามารถสร้างนู่นสร้างนี่ได้เนี่ย แล้วประเทศนั้นๆยังไม่มีกฎหมายมารองรับอย่างชัดเจนเนี่ยผมว่าเวฟแรกๆเนี่ยเราจะเห็นความโกลาหลบนโลกมนุษย์ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะเพื่อนๆนึกภาพว่าคนตกงานแบบเนี่ยทุกระดับชั้นน่ะอาจจะ คุณหมอรังสีอาจจะโดนด้วยก็ได้อะเพื่อนๆ และการผ่าตัดที่ใช้ เอ ไอ ที่มันนับวันยิ่งพัฒนาเนี่ยเพื่อนๆ ส่วนตัวผมกลัวเรื่องนี้มากที่สุดนะครับ บางอย่างอาจจะดูไกลตัวนะครับ แต่บางอย่างเนี่ยถ้าใครที่ตามในเรื่องของ เอ ไอ เนี่ยจะเห็นว่ามันมันใกล้กว่าที่เราคิดนะเพื่อนๆ คิดยังไงกับเรื่องนี้นะครับ เป็นหนึ่งในทวีตที่โดนใจผมจริงๆ คอมเมนต์เข้ามานะเพื่อนๆ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะเพื่อนๆ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม